ภาพบรรยากาศสุดบ้าคลั่งที่เซนต์เจมส์พาร์คเหล่าทูนามี่ฉลองชัยชนะเหนือเปแอสเชกันสุดเหวี่ยงท่ามกลางโมเมนต์อันชื่นมื่นแห่งค่ำคืนยูโรเปียนไนท์ในรอบ ยี่สิบ ปีของนิวคาสเซิลสลับไปอีกมุมสนาม ดูเหมือนว่าเจคอบลูกชายคีเรนทริปเปียร์วัยหกขวบ จะไม่ค่อย enjoy กับผลงานของพ่อเท่าไหร่ครับ ผมเสียใจที่เอ็มบัปเป้แพ้ พ่อไม่น่าชนะเขาเลย นั่นคือคำกล่าวสั้นๆของเจคอบหลังจบเกม ที่ทำเอาใครหลายคนเผลอยิ้มมุมปากให้กับความไร้เดียงสาของเด็กน้อยคนนี้ ต้องเกริ่นก่อนว่าแม้นิวคาสเซิลต้นสังกัดพ่อจะโชว์ฟอร์มสุดยอด เอาชนะคู่แข่งอย่างเปแอสเชไป สี่ ประตูต่อหนึ่งหากแต่อีกมุมอีกด้านเจคอบทริปเปียร์กับสถาปนาตัวเอง เป็นแฟนคลับคีเลียนเอ็มบัปเป้ตัวยงมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว เจคอบมักดูคลิปจังหวะการเล่นของเอ็มบัปเป้บน YouTube เสมอ เขาอยากจูงมือเอ็มบัปเป้ลงสนามมากกว่าจะเดินออกมากับผมซะอีก เอาตรงๆผมไม่สบอารมณ์เท่าไหร่หลังได้ยินแบบนั้น ผมเลยบอกกับเขาว่าถ้าลูกได้เดินลงสนามกับเอ็มบัปเป้ลูกก็ไม่ต้องหันมาสบตาพ่อในอุโมงค์นักเตะเลยนะ เคเรนเทปเปียเล่าระดับความคลั่งรักที่เจ้าลูกชายมีต่อคีเลียนเอ็มบัปเป้ก่อนเริ่มเกม ด้วยความเป็นไปทั้งหมด การโคจรมาเจอกันระหว่างนิวคาสเซิลกับเปแอสเชจึงทำเจคอบตื่นเต้นเป็นพิเศษ อย่างไรก็ตามเมื่อถึงเวลาจริงเจคอบไม่ได้ทำหน้าที่เด็กนำโชคจูงมือเอ็มบัปเป้อย่างที่เขาตั้งใจไว้ หากแต่น้องไม่พลาดเข้ามาดูเกมนี้ติดขอบสนามด้วย ประเด็นคือเรื่องราวของลูกชายทริปเปียร์กับซูเปอร์สตาร์เปแอสเชไม่ได้หมดแค่นั้นครับ ตัดภาพไปยัง เก้าสิบ นาทีที่เซนต์เจมส์พาร์ค ทริปเปียร์ผู้พ่อรับผิดชอบฝั่งขวาได้อย่างเหนียวแน่น ก่อนจะจัดไปหนึ่งแอสซิสต์ทว่าขวัญใจเจคอบอย่างเอ็มบัปเป้ดันเล่นไม่ออก ชนิดยิงไม่เข้ากรอบแม้แต่ครั้งเดียว แต่ถึงแม้จะหายไปจากเกมแทบไม่มีจังหวะคุกคามแนวรับสาลิกาดง หากแต่นั้นไม่ได้ทำให้ลูกชายทริปเปียร์คลั่งเอ็มบัปเป้น้อยลงนะ กลับกันหลังจบเกมไม่รู้น้องมันไปทำอีท่าไหน จู่ๆเจ้าหนูเจคอบนั้นไปขอเสื้อแข่งเอ็มบัปเป้มาใส่ทับเสื้อนิวคาสเซิลของพ่อซะอย่างนั้น คือแม้ไซส์จะใหญ่กว่าตัวไปเยอะ แต่น้องมันใส่เสื้อเอ็มบัปเป้เดินรอบเซนต์เจมส์พาร์คโดยสีหน้าแววตาที่โคตรแฮปปี้มีความสุข ที่แสบคือก่อนหน้านั้นชอนลองสตาฟมิดฟิลด์เพื่อนร่วมทีมทริปเปียร์เป็นอีกคนที่ออกตัวชัดเจนว่าเขาอยากได้เสื้อเอ็มบัปเป้ไปให้น้องชายหลังจบเกมครับ เกมนี้มีหลายจังหวะที่ผมสกัดคีเลียนเอ็มบัปเป้จังหวะง้างเท้าลุ้นประตู เพราะงั้นผมจึงอยากได้เสื้อของเขาไปให้น้องชายคนเล็ก หวังว่าเสื้อตัวนั้นจะเป็นของผมนะ ลองสตาฟให้สัมภาษณ์หลังจบเกม แม้จะเล็งอยู่นานแถมในสนาม ก็มีช็อตเดินเข้าไปพูดคุยกับเอ็มบัปเป้หลายต่อหลายครั้ง แต่ก็นั่นแหละรู้ตัวอีกทีเสื้อเอ็มบัปเป้ดันถูกตัดหน้าเสร็จเจ้าหนูเจคอบเรียบร้อยแล้ว ถึงตรงนี้ถามว่าน้องมันรักขนาดไหน ก็ขนาดที่ถึงบ้านแล้วยังไม่ยอมถอดเสื้อนักเตะคนโปรดอะคิดดูสำหรับเจคอบทริปเปียร์ไล่ตั้งแต่วันๆเอาแต่นั่งดูคลิปเอ็มบัปเป้บน YouTube บอกว่าอยากจูงมือเอ็มบัปเป้ลงสนามมากกว่าจะเดินออกมากับพ่อแท้ๆ ขอเสื้อเอ็มบัปเป้ตัดหน้าลองสตาฟใส่เสื้อเปแอสเชทับเสื้อนิวคาสเซิลและไม่ยอมถอดจนถึงบ้าน หลังเกมบอกพ่อไม่น่าชนะเขาเลย ผมเสียใจที่เอ็มบัปเป้แพ้ โมเมนต์ทั้งหมดนี้เชื่อแล้วว่าเจคอบคลั่งรักคีเลียนเอ็มบัปเป้จริงๆแหละครับ